Happy Birthday
ครบรอบ 34 ปี ขอให้เจริญรุ่งเรือง อยู่เคียงข้างผู้ประกันตนตลอดไป
เจ็บป่วยเบิกได้
ทำฟันได้อีก
สุขภาพมีชดเชย จากไปมีเงินให้คนข้างหลัง
มีลูกช่วยจ่ายค่าคลอด
ลูกเรียนช่วยค่าเทอม ตกงานมีเงินให้
เกษียณไปได้ค่าขนม
สุขสันต์วันครบรอบ 34 ปีของประกันสังคม
กองทุนดีๆของคนไทย ขอให้อยู่คู่ผู้ประกันตนตลอดไปครับ
ทุกคนคะ ขอสามคำให้กับประกันสังคมหน่อยค่ะ
ป่วยหายห่วง
อบอุ่นใจ ปังได้อีก
ทำถึงเกิน
เงินอยู่ครบ
เจ็บไม่กลัว
คุ้มมากนะ